สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูตลาดนี่ เป็น Bangkok Street Food Market นะ จัดขึ้นที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่เองนะ บรรยากาศสวยงามมากเลย ก็จะมีอาหารขายสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมาย นี่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่ามีอะไรให้เราซื้อกินกันบ้างนะวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดนะทุกคน พื้นก็จะแฉะๆนี่น้ำท่วมนิดนึง นี่นะ เข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง เริ่มจากทางนี้ก่อน โกโก้ อ๋อมีที่ให้นั่งกินด้วย ทุเรียน โกโก้ เครื่องดื่ม ตรงนี้มีที่นั่งกิน สำหรับงาน Bangkok Street Food นี่ก็จะอยู่ที่นี่ประมาณถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะ ก็มาเดินดูอาหารดูของกินกันได้นะ มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ราคาก็จะเป็นเหมือนต่างชาตินิดนึงนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ชาวต่างชาติก็มาทานกันเยอะนะ นี่
นี่ถั่วอีกแล้ว
ถั่ว ถั่วไม่ทั่วนาน
<laughs>
ข้าวเอาไหมเอาถั่วไหม
ลองชิมไหมชิมได้นะคะ ร้านทำเองชิมได้ทุกแบบ
น่ารักทอดมันหมูปิ้ง
โอ้ยครับ
<laughs> โอ้ย มะพร้าวถอดเสื้อ น้อย
น้ำมันลม
เออ นี่อะไรอ่ะไก่ทอดปลาหมึกทอด ปูอัดทอด
เป็นจาน
เออ
กุ้งเทมปุระ
เทมปุระ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
กุ้งนึ่งเหรอ
น่าจะ
กุ้งหอย 299 บาทเล้งแซ่บ
เล้งเหรอ
เออ น่ากินมากเลยอ่ะ น้ำอ้อย กินอะไรดี
เดินดูก่อน
ผลไม้
สักรอบ ค่อยตัดสินใจ
ขนุน60ทุเรียน ผลไม้แปรรูป
ข้าวโพดของแท้
เออ
แต่ กิน
ถั่วอีกแล้ว
คือตรงไหนวะ นี่เหรอ
นี่ไอติมน่ากิน80 บาท
อืม
60กับ80ถั่ว เกี๊ยวซ่าขนมจีบ
จีบ
น่ากินปอเปี๊ยะทอดก็มี กุ้งเผากุ้งเผา มีหอยใหญ่มาก
โอ
หอยเบ้อเร่อ้เลยอ่ะ
หอยแครง
<laughs> ปลานิลปลาหมึก อันนี้ส้มตำ ไก่ย่าง ชาวต่างชาติเยอะนะเขาฮัลโหลฮัลโหล กุ้งนี่ยำเหรอผัดไทย เหมือนนี่เลยเนาะ หน้าแพลตินัมมันเนาะ
มันก็ยังมีชาวต่างชาติใส่แมสกัน
เฮ้ยน่ากิน
นี่ไง เวลาน้ำจิ้มรอแล้ว
เออ
รอให้เราซื้อ
ไม้ละเท่าไหร่ นี่เหมือนมาจากแพลตินัมเลย
เออ
เนี่ย
ไม่ข้าวผัดขายดีจะหมดแล้ว
เออ คนต่างชาติกินข้าวผัด
รอ
ผัดไทย ผลไม้
ไทยเรียกอะไรนะผัดไทย ฝรั่งเรียกอะไรผัดช่าย
<laughs> อุ้ยลูกชิ้นจัมโบ้50 บาท ใหญ่มากเลยอ่ะ กินลูกชิ้นไหม
นะ
ลูกชิ้นไหม ข้าวผัด เฮ้ยผัดมาม่าก็น่ากินว่ะ ผัดไทย โอ้ย
ข้าวผัดร้านนี้เหรอ
เออมีของน่ากิน
นี่ไก่อะไรอ่ะเขย่า
ไหน
ทอดเหรอ ใช่ไก่ปะ
ไก่เกาหลีเนี่ยไก่ทอดเกาหลี มาทางนี้ต่อ หมึก โอ้ปลาหมึกก็น่ากินว่ะ
ตั้งนะครับ กว่าไหมตั้งนะครับผมไว้
ผลไม้แปรรูปอีกแล้วจะได้ของกินไหมเนี่ย
ฮะ
จะได้ของกินไหม
ก็บอกว่าให้เดินรอบนี้ก่อน
<laughs> หมึกย่าง
นี่
หมึกไม้ละ100อันนู้น120
อันนั้นอะไรอ่ะไข่เหรอ
น่ากินเนาะ
อุ้ยอันใหญ่อันใหญ่400อยู่เลย
ไข่ 120 เออ น้ำมะพร้าว น้ำปั่น ข้าวกล่องข้าวกล่อง กล่องละ60
ราคาย่อมเยา
เออน่ากินอยู่ ไก่ทอดหมูทอดข้าวเหนียวก็มี
อืม
ขีดละ60น่ากินอ่ะ
เออน่ากิน
เอาไหม
อืม เอาไหมลองไก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบาร์บีคิวอุ้ย อุ้ย น่ากินอ่ะ60 บาท เอาไหม เอาไหม
เออ เล็งไว้เล็งไว้
เออเออเดี๋ยวกลับมา
เล็งไว้
นี่เต็มเลย
โอ้ย
<laughs> เลือกไม่ถูก
โอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ราคา เหมือนแบบราคาต่างชาติเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
อืม ผัดไทยหลายร้าน ต้มยำ
ข้าวผัดต้มยำสีสันนี้ก็น่ากิน
เออ
เขาทำน่ากิน
นี่250
อือหือ
150ราคาดีจัง ลูกชิ้นหม้อไฟ
มันก็หาอะไรกินที่นี่แล้วค่อยไปที่อื่นใช่ไหม
แล้วแต่ ลูกชิ้น ก็ มีที่ให้นั่งกินเยอะแยะ
เฮ้ยเขาไปซื้อจากที่ไหน
ไหนซื้อแถวนี้แหละนี่ไง
จ้ะ เอาออกมา
คืออะไรอ่ะ น่ากินว่ะ
นี่ไง
พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้
อยากกิน กินมาตั้งนานแล้ว
อ๋อพิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้ น่ากินเนาะ
ไข่ดาว
ใช่ ของทอด สุดยอดเลยอ่ะ น่ากินมาก โอ้ย <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง ยำวุ้นเส้นยำมาม่า โอ้ย
ไข่ดาวเลย
นี่อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเส้นเยอะแยะมากมายอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมั้ง
หนึ่งหรือสอง
ต้มยำ
แดงครับ
แล้วเราจะได้อะไรกินไหมเนี่ย กุ้ง ก็ประมาณนี้
กูเลงจนตากูจะบอด
<laughs> ไม่รู้จะกินอะไรดี
รักพี่เสียดายน้อง นนก็อยากนี่ก็อยาก
น้ำทับทิม เฮ้ย น่ากินจัง มะพร้าว ก็ประมาณนี้นะบรรยากาศ Bangkok Street Food นะก็อยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะใครอยากมาเดินหาอะไรกินกันก็มาดูกันได้ที่นี่เลยนะ บรรยากาศก็ดีอาหารก็น่ากินหลายอย่างเลย ว่างๆก็มาเดินเล่นกันได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ นี่แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ทุกๆคลิปของเราเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ